ต้องตั้ง memory พร้อมนะฮะ เพราะว่าต่อจากนี้ฮะทุกคนจะได้เจอกับความพิเศษสุดยอดแห่งความสุขจากนะครับผม ทรี ซี นั่นเองครับ และตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับผม Let's get crazy now ปอนด์ณราวิชญ์
สวัสดีครับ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 โอ้วันนี้คนมาเยอะมากๆเลย
เยอะมากปอน
ครับผมตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
ดีใจนะฮะ ดีใจไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ปอนดีใจ ทุกคนดีใจมาก
ครับผม
ที่จะได้มาเจอปอนนะฮะ โอ้โห อยากจะอยู่แบบว่าใกล้ๆ แต่ว่าน่าจะเป็นอารมณ์แบบสกราฟลง
ครับ โอ้ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ
นะครับผมนะฮะ แต่ว่านี่เลยพุ่งหล่อขนาดนี้นะฮะ กับความหล่อที่ดูดีแบบนี้นะฮะ ทุกคนหล่อไหม เดี๋ยวให้ปอนทักทายแล้วก็สวัสดีนะครับ ทุกๆคนหน่อยครับแบบ
ครับผมสวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผมขอให้เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกคนนะครับ
เชื่อเชื่อแล้วฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยไกลๆเลยเขาอยากดู
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีชั้นสองเลยนะครับผม
อ่ะทุกมุมเลยข้างหลัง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 เออ
เอาจริงคนเยอะมากๆ
เยอะมากนี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเขารออยู่ฝั่งนี้
สวัสดีครับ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 
เจอแบบหน้าเขาหน่อยเขาบอกว่าตอนนี้สาวบัง
เห็นว่ามีคนมารอกันตั้งแต่เช้าเลย
ใช่นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็แบบว่าลุ้นเป็นผู้โชคดีด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องยินดีกับ Lucky Fan สามสิบ คนด้วยนะฮะแล้วก็ทุกๆคนด้วย ไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนจริงๆแล้วนี่คือพื้นที่แห่งความสุขนะฮะจาก ทรี ซี แล้วก็น้องปอนของเรานี่เองนะครับเอาล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้อัปเดตกันหน่อยยังไงนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมช่วงนี้ก็อ่าเตรียมตัวครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่แล้วครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวหนึ่งเรื่องเก่าเพิ่งจบไป
ใช่เรื่องใหม่ต่อเลยอ่า
ว้าวนะครับมาขนาดนี้นะฮะพูดเลยว่านะครับใครจะต้านไหวนะฮะทั้งความฮอตทั้งความเก่งเต้นก็เก่ง
พอได้ครับพอได้ พอได้พอได้พอได้
จริงเหรอ เราเป็นคนเต้นแข็งแรงมากนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่เห็นดูโอ้โห
ค่อยๆฝึกเรื่อย
เป็นคนที่เต้นแข็งแรงมากเป็นคนที่ตัวสูงแต่เต้นแข็งแรงมากและคือดูผิวหมดเลยนะครับผมนี่แหละในความสามารถแสดงก็เก่ง
ๆพอได้ครับทุกอย่างค่อยๆพัฒนาครับทุกอย่างค่อยๆพัฒนา
เอ อเป็นคนถ่อมตัวนะครับเป็นคนถ่อมตัวพอสมควรนะฮะแต่เท่าที่เห็นน่าจะแบบว่าน่าจะเกินที่เขาถ่อมมากนะครับเอาล่ะนะฮะสำหรับซีรีส์ที่เพิ่งจบไปไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่แล้ว
ชื่อซีรีส์ว่า Leap Day
Leap Day ครับ
ยังไงฮะซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับ เอาจริงๆก็ซีรีส์
อุ๊ย
Leap Day เพิ่งจบไปเมื่ออังคารที่ผ่านมาก็เห็น react ตามช่องต่างๆ หรือว่าวันนั้นที่ใครได้มาเขาเรียก Final Screening ก็เห็นแบบทุกคนแบบน้ำตาไหลกันอ่าใช่ก็ดีใจที่ทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วตัวผมเองหรือว่านักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็ทุ่มสุดตัวเลย
เออ วัน
ใช่ครับใช่
นะ ชื่อซีรีส์ไทยว่าวันแก้ตายเนาะ
ครับผม
จริงๆแล้วเป็นผมเท่าที่ผมดูนะถ้าเป็นซีรีส์ในรูปแบบนี้นี่น่าจะเป็นแนวใหม่เลย
แนวใหม่ครับใช่ครับ
แนวใหม่เลยฉีกเลยนะครับผมเข้าไปดูอยู่แป๊บนึงผมรู้สึกว่าเฮ้ย ซีรีส์มีแบบนี้แล้วนะครับแล้วคือได้นักแสดงอย่างปอนมาแสดงอีกนะครับแล้วคือทุกอย่างอินมากขณะผมเข้าไปดูแค่บางบางตอนไม่กี่ตอนนะผมรู้สึกว่าต้องดูต่อ
ครับ
ต้องดูต่อเห็นอะไรนะทุกทุกสี่อะไรสักอย่าง
ทุกๆสี่ปีจะมีคนที่รักเสียชีวิตอะไรแบบนี้ครับผมใช่
อืม
ก็ซีรีส์จะค่อนข้างดราม่ามากๆใช่เอาจริงๆตอนแรกก็แอบกลัวเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบดูหนังดราม่าไง
ครับ ใช่
ใช่แต่ว่าก็เห็นว่าแบบว่าเออมีทั้งแฟนแฟนทุกคนชอบแล้วก็มีคนข้างนอกก็มาดูเหมือนกันก็ดีใจมากๆครับจริงๆแล้ว
ดีใจนี่เขาดีใจขนาดนี้
ใช่
พวกเราดีใจไหมที่ได้ชม และแอบเห็นนะครับผมวันเขาเรียกว่าตอนสุดท้ายก็คือตัว
ครับ
Final Screening
ครับ
เห็นมีการเปิดให้แฟนๆเขาไปดูพร้อมกันด้วยนี่
ใช่ครับใช่ครับ Final Screening
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนั้น
เอาจริงๆ